มาทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าผมตอนนี้ผมกำลังทำอะไรก็รู้แล้วว่าล่ะ เออผมกำลังกินข้าวอยู่ ผมกำลังกินข้าวอยู่ แล้วผมก็ live สดไปด้วยอืมใคร เข้ามาดู live สดครั้งนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ได้ ได้ดู live สดครั้งต่อไป อืม มาก็คือ ก็คือ นั่นแหละ อีกสอง live สดที่ผมทำอยู่ตอนเนี้ย อืมแต่ว่า เอ้ยแต่แต่มีหนึ่ง live สดที่ผมอยู่ทำอยู่ตอนเนี้ย ก็ พิมพ์มาได้เลยนะ ซึ่ง ฮะหมาหมาหมาเข้าบ้านผมมานะเดี๋ยวผมไม่ดู เดี๋ยวผมไม่ดูแล้วกัน ฮะ เนี่ยหมาเห็นไหม หมาเออ เนี่ย <laughs> หมาจริงๆแหละ งั้นผมก็กินน้ำก่อน <laughs> ก็ ไลฟ์สดครั้งนี้ไม่มีอะไรมากอาจจะดูผมกินข้าวไปก็ได้นะ ก็ ก็ผมจะบอกเรื่องที่เศร้า นั่นเองก็คือ ผมโดนไอดี ของผม อันเก่าโดนแบนไปอีกแล้ว เออไม่ใช่แต่หันมันใส่ไม่ถูกมันก็เลยเป็นแบบนั้นอ่ะมันผมก็เลยต้องใช้ไอดีใหม่เออ อย่างนั้นแหละที่เป็นต้องเป็นเบคอนอ่ะทุกคนนึกว่าไก่ตันผมไม่ใช่ไก่ตังไม่ได้เล่น Blox Fruits กับทุกคนผม <laughs> อย่าอย่าทุกคนอย่าอย่ารับอย่าอย่ารู้มากเลยนะครับทุกคน ก็
ที่เราไปเที่ยวทะเลกันอาจจะเราให้ทาง
ผมยังกินข้าวไม่หมดเลยเนี่ย ก็ไลฟ์ถ้ากินข้าวหมดแล้วผมจะปิด live สด
ตีห้าดีเหรอ ใช่แบบ
อืม
ไปก็ได้นะไปกับเพื่อนพอเช้ามาเราก็ตื่นนะพอลงมาเขาก็ลงตาม
มองอะไรอ่ะ
รอด้วย
หมามองหน้าผมหมามองหน้าผมหมาหมามองหน้าผม <laughs> หมามองหน้าผม เนี่ยเดี๋ยวให้ดูหมามองหน้าผมเฉยอ่ะอืม มองอะไรอ่ะ <laughs> มันอาจจะมองหน้า กับผมก็ได้นะว่าผมทำอะไรอยู่มันงงหรือเปล่านะ <laughs>
ค่ะ ตั้งแต่คบกันมา
อืม
อย่างเวลาเราเรียนมหาลัยเรียนสี่ปีใช่ พี่ในพิสูจน์ตัวเองสิบสี่ปี กว่าคนจะค่อยๆเปิดใจยอมรับ
แต่กินน้ำ
แล้วก็เห็นเนื้อแท้ของ
นี่ มีน้ำแข็งด้วยนะ
เออว่ะมันก็เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ที่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
แต่มันอาจจะมีน้ำแข็ง ด้วยนะน้ำผมแต่ว่าผมโชว์ให้ดู
เขาบอกว่า
มันไม่ชัดไงเออก็ไม่ต้องโชว์ก็ได้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่แคร์เพราะว่าเขา
น้ำแข็ง
เขารู้สึกว่าเขาโตมากับแม่ อย่างที่พี่บอกอะพอเราเราเราทำดีให้ลูกเห็นเราเป็นคนดี
เย็นเจี๊ยบขึ้นสมอง
จะพูดยังไงก็ช่างอะ ลูกเราเห็นเรา
หุย ก็ก็ เออ อุ้ยมันหมามันเดินมันเดินรอบขาผมตลอดเลยอะไรเนี่ย ผมต้องกินข้าวเสร็จนะเนี่ย อ่ะ อืมงั้นรู้วันนี้ผมไม่บอกหรอกว่าผมกินอะไร อืมแต่ผมโชว์ให้ดูก็ได้ <laughs> โชว์ให้ดูดีกว่า อืมอืมอืมมองหน้าเรื่องเหรอมองหน้าเรื่องเหรอมองหน้าเรื่องเหรออันนี้คือเห็นหน้าของทุกคนนะบอกว่า ก็มองก็ ก็ผมนี่แหละมองหน้าทุกคนก่อน <laughs> มุกเสี่ยวมากเลยทุกคนอืม เมื่อไหร่ผมจะกินข้าวหมดเนี่ย นี่มันก็นานแล้วนะเนี่ยนี่มันก็ยังไม่หมดอีกเหรอ เออทุกคน อยู่แบบนี้กับผมไปนานๆแหละเออ กัดเหมือนวัว ดูดเหมือนซอมบี้ ฮึ ทำไมแก้มผมมันเป็นแบบนี้อ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์เกือบตรง คนเอ้ยคนมาน้องโทรศัพท์ ใกล้หมดแล้วนะครับทุกคน ใกล้จบแล้วคนทนไม่ต่อไปนะ ยัมมี่อร่อย อร่อยมากทุกคนอร่อยมากเมนูนี้ ห้าสิบเต็มสิบเลย อร่อยสุดๆ อร่อยสุดเลย อืม โอเคหมดแล้ว นะ เออแต่มันยังไม่หมดมากหรอกกินแล้ว อืมกินต่ออีกคำเดียว แล้วค่อยเอาจานเข้าไปเก็บแล้วกัน เอา เออ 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 จบคลิป จบ live สดแค่นี้แหละ เจอกัน